การพิมพ์รายงานกลุ่มสินทรัพย์ ไปที่ รายงาน จากนั้นระบบจะให้ระบุประเภทรายงานที่ต้องการ หากเลือกข้อมูลสรุปตามกลุ่ม จะสามารถระบุกลุ่มสินทรัพย์ที่ต้องการได้ แต่ถ้าหากเลือกข้อมูลรายตัว จะสามารถกำหนดได้เพียงสิ้นงวดเวลาเท่านั้น เมื่อเลือกเรียบร้อยแล้วกดพิมพ์รายงาน จากนั้นระบบจะสอบถามว่าต้องการดาวน์โหลดเป็นไฟล์ หรือต้องการให้ส่งไปทางอีเมล หากเลือกดาวน์โหลดเป็นไฟล์ คลิกดาวน์โหลด ระบบจะทำการแจ้งเตือนไปยังกระดิ่งด้านบน สามารถคลิกดาวน์โหลดไฟล์ Excel จากกระดิ่งได้เลยค่ะหากเลือกข้อมูลสรุปตามกลุ่ม ระบบจะทำการคำนวณไม่ว่าในกลุ่มนั้นจะมีสินทรัพย์อยู่ทั้งหมดกี่ตัว จะแสดงเป็นยอดรวมมูลค่าทั้งหมดของกลุ่มสินทรัพย์นั้น แต่ถ้าหากเลือกข้อมูลรายตัว ระบบจะแสดงข้อมูลรายตัวภายในกลุ่มสินทรัพย์นั้นๆ ว่าประกอบด้วยสินทรัพย์ใดบ้าง เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ การพิมพ์รายงานกลุ่มสินทรัพย์
Friend of Business peak account dot com.